มูนมูน
เราไม่มีมีดเราใช้มือหั่น
ปิดเทอมของเด็กๆทำกับข้าวเองทำอะไรกินวันนี้พี่โน่
เร็ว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  โอ้
คอ หมูย่าง
อะไรนะ
ตกไปตกมามามาขึ้นมาขึ้นมา
ข้าวหมูย่างเหรอ
โอ้
ใครเป็นคนปรุงนี่
เออเชฟนะคุณคนเดิม
ใครเป็นคนหมักนี่เชฟนะคุณธงชัยเหรอ
เช เชฟนะคุณคนเดิม
โบดโบดโอ้ย
ทำไปกับทำกับข้าวให้เพื่อนกินทำได้แต่ทำกินตัวเองทำไม่ได้ใช่ไหมพี่คุณ
พี่พี่พี่
<laughs> เก่งมากลูกอ้าว
พี่พี่ออกไปตรงนู้น
คนที่รอกินก็นั่งรอกิน
เร็ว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 ตกดิ
โน่น ส
โอ้ยแผนที่
ส่วนคนทำกับข้าวก็แค่สองคนอ้าวพริกแต่ลูกพริกใหม่ไฟไหม้แล้วนั่น
สองรอบ
โอ้ย
โอ้ยพี่โน่ก็ช่วยน้องหน่อยสิลูก
อ่ะก็จะช่วยไงแต่เอามีดเข้าฉากไม่ได้
เออมีข้าวสากไม่ได้นะโน่ก็จับเลยเอาใส่จานเลย
เฮ้ยรอก่อนก่อนก่อน เฮ้ย
ได้ยังเสร็จยัง
เฮ้ยแฟนนี่ก่อน
อ่ะ น่ากินไหมคะเด็กๆทำเองค่ะ
หนี ดีมันก็เหมือนเดิมดีนะเป็นไง
โน่ก็มาหั่นเลยลูก
เรียกเขายังทีมเลย
โน่มาหั่นเลยแต่ไม่ได้เอาโน่เข้าฉากนะ
มาขึ้นหน้าเรือก็ได้
คนรอทานคนรอทานข้าวหมูหิวข้าวหรือยังน้องนาดา
ถ้าตาเล่นสไลเดอร์เสร็จ
นาดาหิวข้าวยังลูก
เรือนะ
แบบนี้หรือแบบนี้ ชอบแบบไหน
โอ้ เล่นสไลเดอร์ มามาตั้งหน้าเรือเลย ตาเล่นสไลเดอร์ อย่าเพิ่ง
นั่งดูเด็กๆ
เล่นเล่นสไลเดอร์กัน